ในสังคมไทย อำนาจไม่ได้เคยเดินอยู่บนเส้นตรง มันมักเดินผ่านรอยต่อที่คนธรรมดามองไม่เห็น ระหว่างสถาบัน กฎหมาย และการเมือง และทุกครั้งที่โครงสร้างอำนาจมีการซ้อนอยู่ในเงา เรื่องเล่าจากสังคมไทยจะเริ่มสร้างชื่อหนึ่งขึ้นมา ชื่อ สุขวิมล ถูกพูดถึงมากที่สุดยุคนี้ นี่ไม่ใช่การชี้นิ้ว นี่ไม่ใช่การฟันธง conspiracy นี่คือการพยายามเข้าใจปรากฏการณ์ของอำนาจที่กระจุกตัวในตำแหน่งระดับสูง ในสองเสาหลักใหญ่ของประเทศไทย ในเวลาใกล้เคียงกัน ฝั่งราชสำนัก อำนาจเชิงสัญลักษณ์ สถาบัน เศรษฐกิจเครือข่ายทุน ฝั่งตำรวจ อำนาจการบังคับใช้กฎหมายทั้งประเทศ แล้วบนเวทีการเมืองไทย ผู้นำรัฐบาลคนปัจจุบันก็ต้อง operate ท่ามกลางสนามที่ซับซ้อนที่สุดช่วงหนึ่งในรอบหลายปี Episode นี้ของ The Hidden Kingdom เราจะสำรวจปรากฏการณ์แสงสะท้อนของอำนาจที่คนตั้งคำถาม แต่เราจะทำผ่าน fact ที่ปรากฏใน Public Domain ไม่มีการสรุปเกินข้อมูล ไม่มีการกล่าวหา ไม่มีการเติมแต่ง นี่คือสารคดีที่ชวนสังเกต pattern เพื่อให้คนดูคิดเองว่าอำนาจในไทยมันไหลอย่างไร
ถ้าจะเริ่มมองเครือข่ายหรือการซ้อนกันของอำนาจ จุดเริ่มที่นักวิชาการจำนวนมากหยิบเป็นเลนส์คือ ราชสำนัก บวกเศรษฐกิจขนาดใหญ่ บุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเสาทางนี้ คือพลเอกอากาศสถิตพงษ์สุขวิมล เพราะตลอดเส้นทางของท่าน ตำแหน่งสำคัญที่มีผลในเชิง ทิศทางของอำนาจนั้นมีน้ำหนักอย่างแท้จริง ท่านเคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการพระราชวัง ตำแหน่งที่ควบคุมการจัดการกิจการราชสำนักทั้งหมด ความหมายของตำแหน่งนี้ไม่ใช่แค่ ceremonial แต่มันคือ execution arm ของสถาบัน ต่อมาท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีนัยยะเชิงเศรษฐกิจระดับประเทศ เพราะทรัพย์สินสถาบันอยู่ในสเกลที่ใหญ่กว่า Holding Company ธรรมดา มันเชื่อมกับบริษัททุนหลักในเศรษฐกิจไทย ท่านยังเคยนั่งเป็นประธานกรรมการบริษัทปูนซีเมนต์ไทย หรือ SCG และเคยเป็นกรรมการของธนาคารไทยพาณิชย์ SCB 3 layer อำนาจนี้ Symbolic บวก Administrative บวก Economic มันคือเหตุผลที่ ชื่อสถิตพงษ์สุขวิมลถูกพูดถึงเยอะที่สุดในประเด็นนี้ แต่มันยังไม่จบแค่นี้ เพราะ pattern ในสังคมไทยมักถูกตั้งคำถามเมื่อนามสกุลเดียวกัน ปรากฏในตำแหน่ง Top Tier Power Pillar อีกเสาหนึ่ง และเสานั้นคือตำรวจไทยทั้งประเทศ แน่นอน การตั้งคำถามแบบนี้ไม่ได้แปลว่าทุกคน assume ว่ามีเครือข่าย แต่สิ่งที่ทำให้ประเด็นนี้ขยายขนาดในสังคม คือเมื่อคนเห็น surname ปรากฏบนฐานอำนาจสองเสาใหญ่ almost parallel timing และโดยธรรมชาติของ human pattern recognition ผู้คนจะเริ่มพยายามหาความหมายของ coincidence ใน part ต่อไป เราจะขยับไปที่เสาอำนาจบังคับใช้กฎหมาย และความสำคัญของตำแหน่งผบตร ในมิติเชิง power chess level ประเทศ แล้วเราค่อยกลับมาประกบภาพใหญ่ทั้ง 3 เสาเข้าหากัน
ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่ใช่ตำแหน่งปกติธรรมดาในประเทศไทย มันคือผู้บังคับใช้กฎหมายสูงสุดของประเทศ มันคือ node ที่ sensitive ต่อ power landscape แบบที่สุด และนี่คือจุดที่ชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเข้ามาในภาพ ต่อศักดิ์สุขวิมลขึ้นมารับตำแหน่งผบตรคนที่ 14 ของไทย และนี่คือหนึ่งในตำแหน่งที่มีstake สูงที่สุดในประเทศ เพราะตำรวจไทยไม่ได้ทำงานใน vacuum ตำรวจไทยคือระบบที่เชื่อมอาชญากรรม ข้อมูล ความมั่นคง การจัดการความขัดแย้ง และความสงบเรียบร้อย ซึ่งแปลว่า ไม่ว่าผู้บัญชาการคนใดจะขึ้นมา เขาต้อง operate อยู่บนจุดกึ่งกลางระหว่างผลประโยชน์ ความคาดหวังของประชาชน และความลึกซึ้งของโครงสร้างอำนาจ นี่คือจุดที่คนเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมสุขวิมลจึงไปอยู่ทั้งสองเสาใหญ่ในเวลาใกล้ๆกันแบบนี้ อีกครั้ง ความเข้าใจสำคัญมาก แค่ sharing surname ไม่ได้หมายความว่ามีการ coordination ไม่ได้หมายความว่ามี network ไม่ได้หมายความว่ามีการดำเนินงานร่วมกัน แต่สังคมไทย react ต่อ coincidence เสมอ เพราะไทยมีประวัติศาสตร์ power layering ยาวนานมาก และทุกครั้งที่ pattern แบบนี้เกิดในตำแหน่งระดับนี้ มันกระตุ้น curiosity อัตโนมัติ โดยเฉพาะเมื่อไทม์ไลน์การขึ้นสู่ตำแหน่งของต่อศักดิ์ถูกมองว่าเร็ว และเป็นจุดที่สังคมจับตา สิ่งที่เราเห็นได้ชัดที่สุดจากข้อมูล Public Domain คือ ตำแหน่งระดับท็อปของสองเสาหลัก ถูกครอบครองโดยคนที่มีนามสกุลเดียวกันในช่วงใกล้เคียงกัน บางสำนักข่าวเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า structurally interesting coincidence นักรัฐศาสตร์บางคนใช้คำว่า network possibility space คือมันเกิด conditions ที่เปิดช่องให้สมองของคนเชื่อม story เองเลย โดยไม่ต้องมีหลักฐานยืนยันด้วยซ้ำ แต่การมี coincidence ไม่เท่ากับ evidence นี่คือความแตกต่างที่ The Hidden Kingdom จำเป็นต้องพูดชัดที่สุด เพื่อรักษาคุณภาพของสารคดี และไม่ให้คนเข้าใจผิดว่า Documentary คือ accusation Part นี้คือภาพของเสาอำนาจตำรวจที่ทำให้ชื่อเดียวกันขยาย narrative ขึ้นในโลกออนไลน์ ไม่ใช่เพราะ proof แต่เพราะ power mapping มันแปะกันในระดับ country structure
เพื่อให้เข้าใจตำแหน่งของสุขวิมลใน narrative ทางสังคมตอนนี้ เราต้องมองเสาที่ 3 คือ รัฐบาล นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือ อนุทิน ชาญวีรกุล จากนักธุรกิจ กลายเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีไทย คนที่ 32 สิ่งที่สำคัญคือ ท่านไม่ได้ถือแค่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ยังควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในเวลาเดียวกัน กระทรวงมหาดไทยคือ เจ้าภาพการจัดวางราชการแผ่นดิน ระดับพื้นที่ทั้งประเทศ การแต่งตั้งโยกย้าย ผู้ว่าราชการจังหวัด อำนาจในการ influence แนวทางปฏิบัติราชการระดับล่างสู่บน ตรงนี้มันไม่ใช่detail เล็กๆ มันคือ narrative weight จริงในเชิง power mapping และช่วงรับตำแหน่งแรก ๆ วลีที่ถูกพูดถึงมากคือ สั่งวันนี้เอาเมื่อวาน ซึ่งหลายคนตีความเป็นสัญญาณ interpretation of style คือ speed authority decisiveness ไม่นานหลังจากนั้น ก็มีเอกสารลับมากรั่วออกมาเกี่ยวกับการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงกว่า 30 ตำแหน่ง ที่อนุทินลงนามอนุมัติ นี่เป็นตัวอย่างชัดว่า ตำแหน่งมหาดไทย บวก นายกทำให้ Center of Decision Power มันหนาแน่นขึ้น และเมื่อคุณวางภาพนี้ประกบกับเสาราชสำนักระดับสูง พลเอกอสถิตพงษ์สุขวิมล เสาตำรวจระดับสูง พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล สิ่งที่สังคมทำไม่ใช่ accuse แต่สังเกตศาสตร์ geometry นักวิชาการเรียกระบบนี้ว่า political business networks คือเครือข่ายผลประโยชน์ในรัฐไทย ที่นักการเมือง นักธุรกิจ กลไกราชการต่าง influence negotiate protect ecosystem ของตัวเอง แล้ว narrative ของสุขวิมลมันจึงถูกดึงเข้าภาพของ network discussion by default เพราะมัน align เข้ากับ pattern ที่เคยเกิดในประวัติศาสตร์ power ไทย มาหลายครั้ง หลายยุค แต่เราต้องพูดย้ำ จนถึงปัจจุบันไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่ามีกลไกการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ภายใต้ชื่อ เครือข่ายสุขวิมล สิ่งที่มีจริงคือ ตำแหน่งระดับสูงในสามเสาที่คนเชื่อว่าแปลว่ามี power gravity และ coincidence ของนามสกุลเดียวกันในสองเสาใหญ่ และความซับซ้อนของการเมืองไทยตอนนี้ คือรัฐบาลต้อง operate ท่ามกลางเครือข่ายผลประโยชน์ที่มีอยู่ก่อนหน้า ที่ฝังรากลึกหลายทศวรรษ ไม่ใช่network เดียว ไม่ใช่แค่พรรคเดียว part ถัดไป เราจะพาเข้าสนามผลประโยชน์สีเทา ที่ทำให้แรงกดดันรัฐบาลรอบนี้ explosive มากกว่าปกติ แล้วคุณจะเห็นว่า Network Narrative ในสังคมไทย ไม่ต้องมีเอกสารยืนยัน เพียงความเป็นไปได้ ก็เพียงพอให้สังคมสร้าง epic ของมันเอง ในปีการเมืองชุดนี้ รัฐบาลไม่ได้operate อยู่ในสนามปกติ มัน operate อยู่ในสนามที่เต็มไปด้วย Shadow Markets และผลประโยชน์สีเทาระดับ Transnational แรงกระเพื่อมใหญ่ที่ทำให้ภาพเริ่มรุนแรงขึ้น คือเคสที่สสพรรคก้าวไกลรังสิมันต์โรม ออกมา expose ข้อมูลเชื่อมโยง กลุ่มธุรกิจสีเทา และขบวนการ call center ข้ามชาติ ประเด็นนี้ใหญ่พอจนรัฐมนตรีช่วยต้องลาออกจากตำแหน่งในที่สุด เหตุการณ์นี้ไม่ได้พิสูจน์ conspiracy network แบบตรงๆ แต่มันสะท้อนเงื่อนไขของ reality power ในไทยว่า ใครก็ตามที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลวันนี้ ต้องเผชิญกับเครือข่ายผลประโยชน์ที่สั่งสมมานาน ซึ่งไม่ได้อยู่ใต้control ของ network ใด network เดียว
นี่คือสิ่งที่งานวิจัยด้าน political business networks พยายามอธิบายมาตลอด ประเทศไทยมี interlocking influence nodes อยู่เต็มไปหมด คนที่มีทุนจับมือกับคนมีอำนาจ คนที่มีอำนาจ negotiate กับคนที่มี access ทุกฝ่ายต้อง protect สายที่เลี้ยงอำนาจตัวเองอยู่เบื้องหลัง นี่คือ ecosystem ที่รัฐบาลอนุทินต้อง navigate อยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ ecosystem ที่ clean และ predictable เพราะฉะนั้น เมื่อคนเห็นสองเสาหลักอำนาจ คือราชสำนัก และตำรวจ มีนามสกุลเดียวกันคือสุขวิมลอยู่ตรง apex พร้อมกันทันที มันจึงเป็นเหมือน trigger ที่ทำให้ Perception Network ขยายตัวทันที แม้ไม่มี evidence แต่คนรู้ instinctively ว่า power ecology ของไทยไม่เคย flat คนเริ่มตั้งคำถามว่า อำนาจไหลผ่าน node ไหน แรง influence มันเคลื่อนอย่างไร Decision ทางการเมือง today ถูก shape โดยเครือข่ายไหนในเงามืด การตั้งคำถามเช่นนี้ dangerous ไหมในทางคอนเทนต์ ไม่ ถ้าคุณไม่ฟันธง ไม่โยน blame ไม่สร้าง story เพิ่มจากข้อมูลที่ไม่มี แต่การตั้งคำถามแบบวิเคราะห์ structural layer คือการทำหน้าที่ของ documentary เพราะการวิเคราะห์ปรากฏการณ์ทาง power ไม่ใช่การกล่าวหา มันคือการวางข้อมูลให้คนเห็น logic ที่โลกมันทำงานอยู่จริง สังคมไทยกำลังอยู่ในยุคที่ distrust สูง ทุกอย่างถูกอ่านผ่านเลนส์ conspiracy potential และ keyword สุขวิมลจึงกลายเป็น magnet เพราะมัน symbolic มากกว่า factual ใน perception ของ social network ต่อไป เราจะพาคุณย้อนกลับไปเชื่อมโยงเสาหลักทั้ง 3 นี้เข้าด้วยกันอย่างชัดเจน และถามคำถามสำคัญว่า โครงสร้างอำนาจของไทยในปัจจุบันจำเป็นต้องมีกลไกที่โปร่งใสแบบใด เพื่อป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิด เพียงเพื่อประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และนี่คือจุดที่ บทสรุปของสารคดีเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องยาก
ตอนนี้เรามีภาพสามเสาที่สังคมจับตาอยู่พร้อมกัน เสาราชสำนักบวกเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ผ่านตำแหน่งระดับสูงของพลเอกอากาศสถิตพงษ์สุขวิมล เสาตำรวจ บวกบังคับใช้กฎหมาย ผ่านตำแหน่งผบตรของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล เสาการเมือง บวก Executive Decision Center ผ่านผู้นำรัฐบาลปัจจุบัน อนุทิน ชาญวีรกูล สามเสานี้ไม่ได้หมายความว่าเชื่อมกัน ไม่ได้หมายความว่ามี Operation Network ไม่ได้หมายความว่ามีการประสานงานหลังฉาก สิ่งที่เกิดขึ้นจริงมีแค่อำนาจระดับสูง ปรากฏตัวพร้อมกันในสามเสาที่ถืออำนาจหลัก และนามสกุลซ้ำปรากฏในสองเสาหลักที่สังคมไทยให้ความสำคัญสูงสุด นี่คือเหตุผลที่ narrative ของเครือข่ายสุขวิมลกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงหนักมากในปีนี้ ไม่ใช่เพราะมีหลักฐานชัดเจน แต่เพราะความเป็นไปได้ใน perception ทำงานได้เร็วกว่า evidence นี่แหละ power ของ discourse ในสังคมที่ distrust สูง people จะ connect dot เอง และ social network จะ accelerate ความหมายไปไกลกว่าที่หลักฐานรองรับทัน แต่ documentary ของ The Hidden Kingdom มีหน้าที่จัดวางองค์ประกอบของข้อมูลให้คนเห็น structure ไม่ใช่ปล่อย narrative ไปตาม social algorithm สิ่งที่ชัดเจนที่สุดขณะนี้คือ ระบบ power ในไทยวันนี้มี complexity หนาแน่น Economic Capital State Enforcement Symbolic Institution ล้วน overlap กันในบางช่วงเวลา และไม่มีใครสามารถ escape การ influence กัน ระหว่าง actor เหล่านี้ได้ และนี่คือคำถามสำคัญที่สุดของสารคดีตอนนี้ ถ้า power concentration ระดับนี้ เกิดขึ้นในประเทศที่ประชาชนยังคาใจเรื่อง transparency อยู่ตลอดเวลา เราจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าการตัดสินใจของรัฐจะ serve public good ไม่ใช่เฉพาะ power cluster ใด cluster หนึ่ง นี่ไม่ใช่คำถามเฉพาะรัฐบาลนี้ นี่คือคำถามโครงสร้างระดับชั้นของอำนาจไทยที่วนซ้ำมาหลายยุคหลายสมัย ไม่ว่าเครือข่ายสุขวิมลจะมีจริงหรือเป็น perception artifact ก็ตาม สิ่งที่มันสร้างจริงแล้วคือแรงสั่นสะเทือนทาง discourse มันบังคับให้ผู้คนต้องถามถึง mechanism of accountability มันบังคับให้สังคมขุดทุกเส้นสายที่เกี่ยวกับ state power ให้ลึกขึ้น และมันทำให้คนตั้งคำถามกับทุก coincidence ที่อยู่เหนือระดับสามัญชนมองเห็น บทสรุปสุดท้ายอยู่ที่กลไกคานอำนาจ ไม่ใช่ตัวบุคคล ในประเทศที่ power ไม่ได้เดินอยู่บน surface คนธรรมดาอาจมองเห็นแค่ผลลัพธ์ แต่สายที่ขับเคลื่อนคือเงาที่อยู่ลึกกว่าเสมอ สามเสาอำนาจ สถาบัน ตำรวจ การเมือง ไม่ว่าจะสัมพันธ์กันหรือเป็นเพียง coincidence ที่เกิดขึ้นในจังหวะเวลาเดียวกัน มันได้เปิดคำถามใหญ่ต่อโครงสร้างประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะในทุกยุค ทุก generation ประเทศไทยไม่เคยขาดตัวแสดงที่ถืออำนาจสูงสุด แต่ขาดระบบตรวจสอบที่เข้มพอให้ power เหล่านั้นต้องอธิบายกลับมา นี่ไม่ใช่สารคดีที่ชี้นิ้ว นี่ไม่ใช่คอนเทนต์ที่บอกว่า network แบบนั้นมีจริงหรือไม่ นี่คือการชวนให้คนไทยมอง power เหมือนสิ่งที่มันเป็น ไม่ใช่เรื่องศีลธรรม ไม่ใช่เรื่องดราม่า มันคือ architect ของชีวิตทั้งประเทศ ถ้าเราจะสร้างอนาคตที่ไม่ถูกขับเคลื่อนด้วย Shadow Network เราต้องสร้างวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับ transparency และกลไกการขานอำนาจที่เข้มกว่านี้สำหรับทุกเสา ไม่ว่าใครจะถือมันอยู่ก็ตาม ไม่ต้องรีบเชื่อ narrative ใด narrative หนึ่ง หยุดก่อน สังเกต pattern ตามข้อมูล tracking ผลกระทบจริง แล้วให้logic ตัดสินแทน emotion นี่คือเหตุผลที่คุณดูช่องนี้ The Hidden Kingdom ไม่ได้พยายามสรุปทุกเรื่องให้คุณ แต่เราจะช่วยให้คุณเห็นแสงที่อยู่หลังเงาอำนาจ เพื่อที่คุณจะใช้วิจารณญาณของตัวเอง ไม่ใช่ถูก narrative พาไปโดยอัลกอริทึมของใคร เพราะในโลกที่อิทธิพล ซ่อนอยู่ในเงา ความเข้าใจคือเกราะป้องกันที่แท้จริง